ประวัติศาสตร์ความเจ็บปวดของชาติไทยไม่มีบทใดฝังลึกในใจของคนไทยได้เท่ากับการสูญเสียปราสาทพระวิหารนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ คนไทยมีความผูกพันกับปราสาทพระวิหารมากกว่าการเป็นโบราณสถาน คือเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชาติไทย การตัดสินของศาลโลกให้เป็นของกัมพูชานั้น คนไทยมองว่าศาลโลกไม่ได้พิจารณาเรื่องภูมิศาสตร์อย่างรอบคอบค่ะ คือความอัปยศที่มีฝรั่งเศสเป็นต้นเรื่องปัญหา แม้จะออกจากดินแดนนี้ไปแล้ว ได้สร้างปัญหาอันไม่ชัดเจนของเขตแดนในแผนที่ที่ได้ลากเส้นแบ่งไว้ ปราสาทตั้งอยู่บนยอดเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรักค่ะ ถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือเป็นกลุ่มปราสาทหินที่เชื่อมต่อกันด้วยบันได เป็นทางเดินทอดยาวไปตามสันเขา จึงกลมกลืนไปกับธรรมชาตินะคะ ปราสาทหันหน้าเข้าหาประเทศไทย และมีบันไดทางขึ้นอยู่ฝั่งไทยค่ะ สะท้อนว่าปราสาทสร้างขึ้นโดยผู้คนแถบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อแสดงความเคารพต่อเทพเจ้า ไม่ใช่เพื่อแสดงอำนาจของอาณาจักรขอม ปราสาทพระวิหารมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีและมากกว่านครวัดค่ะ เคยผ่านยุครุ่งเรืองสู่ยุคล่มสลาย กลายเป็นปราสาทถูกทิ้งไว้ในป่าร้างเป็นเวลาหลายร้อยปี ถูกพบครั้งแรกโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสรรพสิทธิประสงค์ ข้าหลวงมณฑลอีสานในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ได้อยู่ในความดูแลของไทยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนับตั้งแต่นั้นมา ทั้งยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของไทยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เคยเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมอันงดงามแห่งหนึ่งของโลกนะคะ ปราสาทมีความยิ่งใหญ่และสง่างามจนคิดว่าคนยุคนั้นสร้างได้อย่างไร แต่น่าเสียดายค่ะว่าหลายปีที่ผ่านมาทรุดโทรมมากและยิ่งทรุดโทรมในปัจจุบัน เนื่องจากขาดการบูรณะให้ถูกต้องตามหลักโบราณคดี แทบจะกลายเป็นซากสลักหักพัง ฝรั่งเศสเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ของสองประเทศ จึงเป็นต้นเรื่องของปัญหาข้อพิพาทเขาพระวิหารค่ะ หลังจากฝรั่งเศสได้ครอบครองและควบคุมเขมรแล้ว ได้แบ่งเขตแดนเขมรออกจากเขตแดนสยามค่ะ โดยใช้สนธิสัญญาปักปันเขตแดนในปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้หลักการแบ่งเขตแดนตามหลักสากล ที่มีเทือกเขาพนมดงรักกั้นระหว่างกัน โดยยึดหลักสันปันน้ำค่ะท่านผู้ชม คือทางน้ำไหลที่เกิดจากฝนตกไหลไปทางไหน ให้ถือว่าเป็นอาณาเขตของประเทศนั้น โดยยึดสันเขาพนมดงรักเป็นเส้นแบ่งเขต หลักสันปันน้ำนี้ให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตแดนสยามชัดเจนค่ะ อีกสี่ปีต่อมาฝรั่งเศสได้วาดเส้นแบ่งเขตแดนใหม่บนแผนที่ เป็นการจัดทำโดยฝ่ายเดียวค่ะ ปราสาทถูกจัดให้อยู่ในดินแดนเขมร ความมีอำนาจของฝรั่งเศสในเวลานั้นทำให้สยามไม่ได้คัดค้านพื้นที่ในแผนที่นั้น ท่านผู้ชมคะ ปราสาทพระวิหารกลับมาเป็นของไทยอีกครั้งในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ไทยได้ทำสงครามอินโดจีน และยึดดินแดนไทยเดิมกลับคืนมาได้ ซึ่งรวมถึงปราสาทพระวิหารด้วย แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยต้องคืนดินแดนไทยเดิมให้กับฝรั่งเศสค่ะ เหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ปราสาทแห่งนี้ก็ตั้งตระหง่านบนเขาสูงชันอย่างไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จอมพลป.ได้ส่งทหารเข้ายึดปราสาทพระวิหารกลับมาอยู่ในดินแดนของไทยอีกครั้ง หลังจากกัมพูชาได้เอกราชจากฝรั่งเศส ได้ประกาศทวงคืนปราสาทพระวิหารจากไทยนะคะ รวมทั้งตัดสายสัมพันธ์กับไทยอย่างขาดสะบั้น โดยไม่มีเยื่อใยว่า ไทยนั้นเป็นประเทศแรกที่รับรองความเป็นเอกราชของกัมพูชาด้วยซ้ำ ความเป็นชาตินิยมอย่างสุดโต่งทำให้กัมพูชานำประวัติศาสตร์ที่ตายแล้วในสมัยอาณานิคม เพื่อแย่งชิงดินแดนไทยค่ะท่านผู้ชม การอ้างสิทธิ์เหนือปราสาทพระวิหารของกัมพูชา สร้างความไม่พอใจและโกรธแค้นแก่คนไทยอย่างมาก โดยเฉพาะความรู้สึกที่เป็นภูมิหลังประวัติศาสตร์ของบาดแผล การเสียดินแดนในสมัยรัชกาลที่ห้า ในที่สุดกัมพูชาได้ยื่นฟ้องศาลโลกค่ะ การฟ้องศาลโลกของกัมพูชานั้นสร้างความไม่พอใจแก่คนไทยมาก คดีปราสาทพระวิหารกลายเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ในปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสอง คนไทยพร้อมใจกันบริจาคเงินคนละหนึ่งบาท ให้กับรัฐบาลไทยนำไปสนับสนุนการต่อสู้คดีกับกัมพูชา มีการผุดแคมเปญช่วยชาติสู้คดีหลายอย่างค่ะ ทั้งแข่งขันมวยไทยการกุศล การฉายหนังการกุศลเพื่อหารายได้สนับสนุนรัฐบาลไทย มีคนไทยหลั่งไหลเดินทางมาบริจาคเงินและสิ่งของอย่างท่วมท้น ผู้สูงวัยเดินทางมาบริจาคไม้เท้าค่ะ เด็กๆเดินทางมานำเงินที่อดออม และของเล่นที่หวงแหนมาบริจาคเพื่อไปสมทบทุนสู้คดีด้วยเช่นกัน
ครับผมจำได้ว่าสมัยผมเป็นนักเรียนนะครับตอนปีพศสองพันห้าร้อยสอง ซึ่งตอนนั้นมีกรณีพิพาท ภูเขาพระวิหารหรือว่าพระวิหารระหว่างไทยกับกัมพูชากัมพูชาฟ้องศาลโลกตอนนั้น มีการระดมเงิน เพื่อช่วยเหลือ ค่าค่าค่าต่อสู้ทางศาลโลก โดยสมัยนั้นนะจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมได้บริจาคไปห้าสิบตังค์ซึ่งค่าของเงินสมัยนั้นแพงมากครับห้าสิบตังค์เนี่ยหายากนะ แล้วก็ มีความว่าเราจะต้องเอาภูเขาพระวิหารนั้นกลับคืนเพราะว่าเราเป็นคนไทยเพราะว่ามันตั้งอยู่ฝั่งไทยเนี่ยครับตามแผนที่ตามแผนที่ตามแผนที่ภูมิศาสตร์เขาตั้งอยู่ชะงอนอ่าชะง่อน อยู่ตรงยอดภูเขาดงเล็กเนี่ย มันเป็นของไทยแท้ๆครับ
เส้นแบ่งในแผนที่ที่ฝรั่งเศสสร้างขึ้นให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตแดนเขมรกลายเป็นหลักฐานใช้ยืนยันสิทธิ์ของกัมพูชาค่ะศาลโลกมองว่าสยามในเวลานั้นไม่ได้คัดค้านแผนที่การนิ่งคือการยอมรับนอกจากนี้ท่านผู้ชมทางกัมพูชาได้ทำการบ้านเป็นอย่างดีในหลักฐานต่างๆมากมายอันเป็นผลพลอยได้จากการตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนาน เก้าสิบ ปีค่ะ การเสด็จเยือนเขาพระวิหารของกรมพระยาดำรงราชานุภาพถูกกัมพูชาหยิบยกไปใช้ในชั้นศาลด้วยโดยชี้ว่าฝรั่งเศสได้ต้อนรับและมีการประดับธงฝรั่งเศสเหนือปราสาทเหตุการณ์นี้จึงถูกตีความว่าเป็นการยอมรับอธิปไตยของฝรั่งเศสสยามไม่ได้แย้งต่อการเป็นเจ้าของปราสาทพระวิหารของฝรั่งเศสฝ่ายไทยโต้แย้งว่ายอมใช้แผนที่ที่ฝรั่งเศสเขียนขึ้นมาด้วยความจำยอมเพื่อไม่ให้ถูกฝรั่งเศสยึดประเทศทั้งที่การแย่งปราสาทไปอยู่ในดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศสนั้นขัดต่อความเป็นจริงของสันปันนามค่ะ ศาลโลกใช้ความถูกต้องของแผนที่ไม่ได้ใช้หลักภูมิศาสตร์ได้ตัดสินให้ไทยแพ้คดีค่ะให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชาด้วยคะแนนเก้าต่อสามแต่ศาลโลกไม่ได้คัดค้านดินแดนโดยรอบปราสาททำให้ไทยยังคงอ้างสิทธิ์ในพื้นที่โดยรอบ ผลการตัดสินคดีไม่เป็นไปอย่างที่คนไทยคาดหวัง คนไทยเห็นว่าศาลโลกตัดสินอย่างไม่ยุติธรรมค่ะ ไม่ได้ใช้ความถูกต้องตามหลักภูมิศาสตร์ ไทยได้โต้แย้ง แต่ศาลโลกไม่รับฟังค่ะ คนไทยแสดงความไม่พอใจด้วยการเดินขบวนประท้วงศาลโลกและกัมพูชา นอกจากนี้ท่านผู้ชม ศาลโลกยังได้สั่งให้ไทยส่งโบราณวัตถุจากปราสาทคืนกัมพูชาด้วย ยิ่งทำให้คนไทยเจ็บปวดกับการสูญเสียนั้น หากยึดตามหลักที่ตั้งปราสาทควรเป็นของไทย ปราสาทพระวิหารสร้างให้หันหน้าเข้าหาประเทศไทยค่ะ ต่างจากปราสาทอื่นที่สร้างหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ในทิศตะวันออกเพื่อรับพลังแสงอาทิตย์ ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทย เดินขึ้นสบายๆ กัมพูชาจะขึ้นมาชมปราสาทต้องไต่หน้าผาค่อนข้างลำบาก ปราสาทจึงไม่ควรเป็นของกัมพูชา หลังจากนั้นกัมพูชาเกิดความไม่สงบมีสงครามภายในค่ะ ทำให้บริเวณปราสาทกลายเป็นแหล่งที่มั่นของกองกำลังเขมรแดง และมีผู้คนอพยพเข้ามาลี้ภัย รุกล้ำเขตแดนที่ไทยกั้นไว้ พอสงครามสงบ ปราสาทกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยและกัมพูชา ทำให้คนกัมพูชาเข้ามาค้าขายปลูกบ้านอยู่ในเขตแดนไทยค่ะ ดูเหมือนว่าทางไทยจะปล่อยไม่ได้โต้แย้ง ทำให้กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตแดนของตนเอง ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทเป็นของกัมพูชา ปัญหาน่าจะจบลง แต่ไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ ปัญหาปราสาทพระวิหารกลับคุกรุ่นอีกครั้ง ครั้งนี้คู่กรณีของไทยเปลี่ยนจากฝรั่งเศสเป็นกัมพูชาค่ะ เมื่อกัมพูชาขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก ไทยเห็นว่าการเป็นมรดกโลกของปราสาทนั้นกินพื้นที่เข้ามาเขตไทย จึงต้องเจรจากัน ให้การเป็นมรดกโลกของปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาและไทยร่วมกันค่ะ แน่นอนว่ากัมพูชาไม่ยอมเจรจา กัมพูชาไม่ต้องการให้ไทยมีส่วนร่วมในมรดกโลกค่ะ จึงขึ้นทะเบียนแต่เพียงตัวปราสาทอย่างเดียว พื้นที่รอบๆที่เป็นปัญหาทับซ้อนกับเขตแดนไทยนั้นไม่เกี่ยวข้อง ยูเนสโกได้ประกาศให้ปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเป็นของกัมพูชาฝ่ายเดียวนะคะ ไม่ฟังการทักท้วงของฝ่ายไทย หลังจากนั้นเขาพระวิหารได้กลายเป็นประเด็นทางการเมือง ทำให้ไทยกับกัมพูชาขัดแย้งกันมาตลอดค่ะ ต่างฝ่ายต่างอ้างเป็นเจ้าของดินแดนโดยรอบปราสาทที่มีพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ กัมพูชายังอ้างว่าภาคอีสานของไทยหลายๆพื้นที่ เคยอยู่ในดินแดนของอาณาจักรขอมมาก่อน จึงควรเป็นของกัมพูชา และอ้างว่ามีหลักฐานในหลักจารึกขอม โดยเฉพาะปราสาทวัฒนธรรมขอมที่อยู่ในประเทศไทย ควรเป็นสมบัติของกัมพูชา ความคิดแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นว่าอย่างไรคะ อย่าลืมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกระดานคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ